ต้อนรับพี่เกดกันนะคะ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ Good morning Ohio
เลือกภาษาไหนเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะคุณพี่นะคะ ก็มาคุยในเรื่องที่เมื่อคืนนะคะ เราก็เห็นข่าวอะไรกันโต้ตอบไปมาในโซเชียลจนกลายเป็นออกโทรทัศน์นะคะ วันนี้เราก็เลยแบบเอ๊ะ บางทีเนี่ยเรื่องของการที่เราจะไปตอบโต้อะไรกันในโลกออนไลน์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะคะ เราเคยพูดเรื่องนี้กันไปเยอะแยะแล้วเนาะพี่เกดเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเราจะมาคุยเพื่อเตือนนะคะสำหรับหลายๆคนที่อาจจะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ ฉลาดแล้วก็เก่งแล้วก็มีความรู้รอบด้านนะคะแล้วก็ไปเหมือนกับตีตราคนอื่นว่าไม่ค่อยจะรู้อะไรสักเท่าไหร่แบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งมันก็ ทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจกันนะคะประเด็นของเราในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของการที่จะสอนคนอื่นให้ฉลาดเราจะต้องเช็คความสามารถของตัวเองคือบางคนเนี่ยเก่งจริงแต่บางคนไม่ได้เก่งจริงแต่ชอบไปว่าชาวบ้านคนนั้นคนนี้อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ใช่เพราะอย่างที่มองเห็นเลยอะนะคะก็คือ อย่างปัญหาหรือเขาเรียกอะไรนะประเด็นนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่พี่เกดมองเห็นคือคนบางคนทำตัวเป็นไม้บรรทัดเที่ยววัดคนอื่นไปทั่วทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ตรง และบ่อยครั้งก็ทำตัวเป็นกระดาษทรายที่คอยขัดเกลาคนอื่นทั้งๆที่ตัวเองก็หยาบนะคะจะไปสอนคนอื่นเช็คความสามารถตัวเองหรือยังอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าจะสอนลูกให้เป็นคนดีเป็นคนขยันนะคะตั้งใจเรียนคุณพ่อคุณแม่เป็นคนดีและขยันทำมาหากินจริงจังหรือยังหรือ อย่างเคสเนี้ยจะไปสอนกฎหมายใครต่อใครเนี่ยตัวเราเองเนี่ยมีความรู้ด้านกฎหมายแตกฉานดีจริงแล้วใช่หรือไม่ ครูเนี่ยนะคะเป้พี่ว่าอย่างคุณครูเนี่ยจะสอนเด็กให้อ่านออกเขียนได้ส่วนใหญ่ครูก็จะต้องแตกฉานอ่านออกเขียนเป็นมีความรู้มีความสามารถนะคะแล้วก็รู้บทบาทของตัวเองแล้วมันถึงจะไปสอนคนนู้นคนนี้ได้แต่ว่าอย่างสิ่งที่พี่เกดเห็นเนี่ย มันก็เลยทำให้เราแอบมองเห็นว่า สิ่งที่มันสะท้อนเรื่องนี้แล้วทำให้เรา เห็นเล่นๆคือในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ทำไมคนบางคนถึงรู้เรื่องชาวบ้านทุกเรื่องแต่กลับไม่รู้สักเรื่องเดียวเกี่ยวกับตัวเองทำไมเขามีเวลาว่างเที่ยววิจารณ์การทำงานของใครต่อใครแต่กลับไม่มีเวลาให้กับการแค่แก้ไขข้อผิดพลาดและนิสัยที่ไม่น่ารักของตัวเราเอง ดังนั้นเนี่ยการที่เราได้เห็นคนคนหนึ่งเนี่ยค่ะเอาพื้นที่โซเชียลนั่งอาละวาดยั่วโมโหหาเรื่องคน ต่อล้อต่อเถียงเนี่ย คือถ้าเป็นเราถ้าเป็นเป้เป็นพี่เกดหรือเป็นคุณผู้ฟังอยู่เนี่ย เราจะทำไหมหรือเราจะเอาเวลาไปทำอะไรไปทำหน้าที่รักษาบทบาทนะคะหรือสิ่งที่ได้รับมอบหมายมาให้เกิดประโยชน์หรือจะเที่ยวพ่นคำพูด อารวาสเรี่ยราดอย่างนี้คือเป็นเป้เป้ทำไหม
ไม่ทำแล้วก็เคยเจอด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะคะคุณผู้ฟังของเราเนี่ยก็จะมีหลากหลาย คือบางทีคนที่เข้ามาในเพจของ MET107 เนี่ยก็จะมีผู้ฟังจริงๆ กับบางทีก็เป็นบุคคลล่ารางวัลอะไรแบบนี้นะพี่เกดซึ่งทีมงานของเราก็รู้นะ <laughs> ว่าแต่ละคนที่เขียนหรือว่าประสงค์เนี่ยเขามีความคิดอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีการพาดพิงมีเขียนถึงปูเป้ด้วย และเราก็อธิบายไปในเหตุผลนะคะแต่เขาก็ไม่รับฟังว่าทำไมเราจะต้องมีการโพสต์ในแบบนี้ เขาก็จะ
อืม
เริ่มใช้คำที่รู้สึกว่า มันเกินขอบเขตและคุณเริ่มแสดงความ ถ่อยใช้คำนี้
<laughs>
พิมพ์อะไรที่มันไม่ใช่ละมันหลุดประเด็นละคือแล้วก็เริ่มเหมือนกับพยายามที่จะดูถูกเราด้วยการบอกโอ๊ยเพจก็มี follower แค่นี้หรอแบบ ก็พยายามต่อไปคือมันไม่ใช่แล้วก็เลยอ่ะโอเคถ้าเป็นแบบนี้อธิบายแบบเหตุแบบผลก็คงไม่เข้าใจเพราะหนึ่งดิฉันไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลที่ต้องมานั่งอุ้ยตายปื้มวันนี้มีคนไลค์เท่านั้น
อืม
following เท่านี้พี่เกด เป็นเพื่อนปูเป้พี่เกดก็รู้ว่านานๆชาติหนึ่งปูเป้จะลงรูปสักทีแล้วรูปก็ไม่ใช่รูป real time รูปตั้งแต่เที่ยวเมื่อปีที่แล้วก็มีใช่ไหมคะ
จริง ค่ะ
ฉะนั้นโซเชียลมันก็เป็นแค่อีกช่องทางดิฉันอาจจะไม่ใช่แบบว่าเป็นคนทันสมัยที่จะต้องมาแบบโอ๊ยลงมันทุกวันเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดมามันไม่จริงแต่การที่เราจะไปนั่งอธิบายกับคนแบบนี้พี่เกดมันเสียเวลาชีวิตนะคะมันรู้สึกว่ามันระดับความคิดความอ่านมันไม่เท่ากันน่ะเราก็เลยแค่บอกไปว่าอ่ะก็ขอบคุณที่ฟังคลื่นของเราและขออวยพรให้คุณมีชีวิตที่ดีเราก็จบแล้วก็จะไม่อ่านไม่ไปยุ่งอะไรเพราะว่าไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดกับคนประเภทนี้พี่เกดเองเคยเจอไหมคะ
เคยเจอค่ะแล้วก็คนบางคนนะคะเขาไม่ได้พร้อมที่จะทำความเข้าใจเขาต้องการมีเราเป็นคู่กรณีเพื่อระบายและสร้างความสะใจดังนั้นแล้วถ้าสมมุติเป็นอย่างตัวพี่เกดนะพี่เกดไม่โต้ตอบก็คือ unfriend บ้างบล็อกบ้าง hide post hide comment หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่นานมาแล้วที่เคยโดนเนาะแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ก็ให้เป็นสัมภเวสีในชีวิตที่ได้แต่แผ่ส่วนกุศลและเมตตาไปให้ก็ขอให้แบบว่าไม่ไปเรี่ยราดหรือเกลี้ยกล่อมแบบนี้ใส่ใครมันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเขาทำเรื่องไม่น่ารักมาหรือเขาพูดไม่น่ารักมานะคะเรามีสิทธิ์เนี่ยที่จะ รับมันเข้ามาอยู่ในใจหรือให้มันมาอยู่ในสมองเราได้ เพราะว่าคนบางคนเนี่ยมันมีความสามารถในการทำเรื่องดีๆให้กลายเป็นแย่ บางคนก็ไม่ได้อวดผลงานแต่อวดการวิจารณ์ จะเหมือนโอ้อวดความสามารถจากการวิจารณ์คนอื่นๆ หรือคนทำงานเก่งๆเป็น แต่สิ่งที่เขาทำทั้งหมดอะค่ะ มันไม่ได้ทำให้เขาดูฉลาดและมีความสามารถมากขึ้นนะสิ่งที่มันสะท้อนและเห็นได้ชัดจริงๆเลย จากการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นด้วยการบูลลี่เนี่ย ไม่ได้สื่อถึงดีกรีความฉลาดและความสามารถ แต่มันสะท้อนรากเหง้าทางปัญญาที่แทบหาไม่ได้ของตัวผู้พูดเอง ดังนั้นแล้วในวันนี้บางครั้งเนี่ยเราเนี่ยอาจจะรู้สึกขุ่นๆกรุ่นๆกับการกระทำของใครต่อใครนะคะ แล้วก็ออกไปวิจารณ์เขาเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะวิจารณ์เขากลับมาดูก่อนว่าบทบาทและหน้าที่ของตัวเองเนี่ยเรารักษามันได้อย่างถูกต้องเข้มแข็งสวยงามไหม ถ้าเราเป็นคนที่เข้มแข็งสวยงามแล้วเนี่ยพี่เกดก็มั่นใจว่าการที่คุณจะนำเสนอไอเดียหรือนำเสนอความคิดออกไป มันจะไม่ได้เป็นในเชิงของอันธพาลอย่างแน่นอนนะคะ ก็ต้องหายใจลึกๆ แล้วก็ควบคุมสติและอารมณ์จะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครไปทั่วเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อในเรื่องนี้ค่ะ มาค่ะคุยกันพี่เกดขาในเรื่องของการที่เราใช้ชีวิตในสังคมนะคะ แน่นอนค่ะเราจะต้องเจอกับผู้คนที่หลากหลาย ก่อนที่จะทำการเขาเรียกว่าเป็น มาตรฐานไม้บรรทัดเป็นกระดาษทรายในการชี้วัดตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเราเองอย่างที่พี่เกดพูดเลยว่าจะต้องมาพิจารณาดูตัวเองก่อนนะคะ อย่างสมัยก่อนเนี่ยก็จะมี เรื่องของคุณพ่อใช่ไหมคะว่าโอ้โหจับได้ว่าลูกสูบบุหรี่ตีตีตีแต่ในปากพ่อคาบบุหรี่อยู่อย่างเงี้ยคือมัน
อืม
Oh my god!
ไม่สามารถที่จะมาแก้ไขได้ถ้าตราบใดที่คุณยังเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในขณะเดียวกันถ้าเราจะไปว่าคนอื่นจะต้องดูตัวเองก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะว่าเขาไปเนี่ยเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะอย่างในกรณีอุ๊ยทำไมเป็นคนสกปรกแบบนี้อ้าวแต่ห้องตัวเองก็เน่าหนอนเหมือนกัน หรือพฤติกรรมบางอย่างด่าคนนั้นด่าคนนี้ไปทั่วแต่ตัวเองก็เป็นอันนี้เนี่ยหลายๆคนลืมที่จะมองดูตัวเองไปเพราะสิ่งที่เราเป็นเราทำจนเป็นนิสัยเราก็มองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายอะไรแซงคิวการปาดหน้าหยิบของแล้วก็ เขาให้หยิบนิดเดียวแต่ด้วยความโลภของเราก็หยิบแล้วก็ทำไมเราไปฝากญาติพี่น้องนายมันก็เป็นการทำบุญเหมือนกันแบบนี้ค่ะ
ค่ะ คนอื่นทำเนี่ยกลายเป็นเรื่องผิด เพราะว่าคนโดยทั่วไปไม่ทำแต่ตอนตัวเองทำเนี่ยก็ไม่ผิดปกติสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะ ความสามารถเนี่ยคือพี่เกดว่าตรงนี้คือถ้าคนเรามันรู้บทบาทรู้หน้าที่นะคะ รู้ความสามารถของตัวเอง พัฒนาความสามารถของตัวเอง ให้อยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าเรียบร้อยสมบูรณ์ใกล้ๆความสมบูรณ์คนสมบูรณ์แบบคงไม่มีอยู่ในโลกหรอกแต่ว่าคือสมมุติอย่างเรื่องความสะอาดที่เป้พูดอะถ้าพี่เกดจะไปสอนคนให้เป็นคนรู้จักรักความสะอาดตัวพี่เกดก็ต้องรักความสะอาดก่อน อย่างคนบางคนเนี่ยจะไปสอนคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถ ตัวเองมีความสามารถหรือยัง มีหน้าที่การงานที่จะช่วยพัฒนาชีวิตคนอื่น แต่กลับไม่เคยก้มลงมองความถดถอยการกระทำของตัวเอง แล้วมันจะไปพัฒนาใครได้นะคะ คนแบบไหนเราควรจะเลือกให้เขาเป็นตัวแทนในการแก้ปัญหา สมมุติว่าบทบาทของหน้าที่ของผู้แทนนะคะหรือเป็นคนที่เป็นตัวแทน คนที่ถูกคัดเลือกขึ้นมาเนี่ย คือแก้ปัญหาดูแลคุณภาพชีวิตของคนในกลุ่มของเราให้มันดีขึ้น สมมุติว่าพี่เกดถูก เลือกเป็นหัวหน้านะคะ หัวหน้าของกอง แบบเหมือนหัวหน้าห้องอย่างเงี้ย พี่เกดก็ต้องให้ เพื่อนๆในห้องเนี่ยได้รับสิทธิ์ที่ดีหรือทำอะไรที่ดีขึ้นได้ แต่ถ้าพี่เกดไม่ได้ทำตรงนั้นเนี่ย พี่เกดก็เป็นคนที่ถูกเลือก คนไร้ความสามารถคนหนึ่งที่ถูกเลือก ความสามารถมันดูได้จากคำพูดความคิดและการกระทำ นะคะ ถ้าสมมติว่า เห็นสิ่งที่เขาพูดแล้ว สิ่งที่เขาทำแล้ว หรือมุมมองทางความคิดที่เขาเสนอออกมาแล้วเนี่ย เราสามารถตีค่าหรือการันตีได้ว่าคนคนนั้นน่ะมีสมองหรือไร้สมองบางทีเครื่องตรวจวัดไข้เอาไปวัดเนี่ยไม่เจอไข้แต่ก็ไม่เห็นสมองด้วยเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแล้วบทบาทและหน้าที่ของตัวเราในวันนี้ นะคะ มันเป็นยังไงก็กลับมาดูแลรับผิดชอบให้มันน่ารักขึ้น ถ้าไม่มีปัญญาที่จะสร้างหรือพัฒนาอะไรเนี่ยนะคะ ก็กลับมาพัฒนาระดับปัญญาความสามารถเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ถ้าตัวเราเองยังพัฒนาตัวเองไม่ได้ เราจะเอาความสามารถที่ไหนไปพัฒนาคนอื่น ตรงนี้มันก็ต้องคิดให้ถ้วนถี่นะคะ การที่เราได้เห็นคนคนนึงเนี่ยเอาพื้นที่โซเชียลมานั่งอารวาสยั่วโมโหหาเรื่องคนเนี่ย เป็นเราเราไม่ทำเหมือนอย่างเบรกที่แล้วที่แบบคุณเป้ก็คงไม่ได้ว่างพอนะคะ เอาเวลามาหาเพลงหรือหา content ที่จะแบบเรามาพูดคุยกัน มันก็จะเป็นประโยชน์กว่า คนเราทุกคนเนี่ยพี่เกดเชื่อว่านะคะ เวลาของเราเนี่ยมันมีเท่าๆกัน แต่การที่จะเอาเวลาไปทำอะไรของพวกเราเนี่ยมันต่างกัน และพอเราใช้ทำอะไรต่างกันปุ๊บสิ่งนั้นมันก็จะสะท้อนภาพลักษณ์แล้วก็ตัวตนของเราในขณะที่เขาว่าผู้หญิงอีกคนนึงใช่ไหมคะ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกำลังทำหน้าที่ในเรื่องของตัวบทกฎหมายขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนานู่นนี่นั่น แต่ กับอีกคนนึงที่กำลังนั่งด่าเนี่ยพี่เกดยังไม่เห็นอะไรที่เป็น ผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันของเขาเลย นอกจากการที่แบบว่า เดี๋ยวก็ว่าคนนู้นว่าคนนี้เพราะว่าเคยแอบเข้าไปดูเหมือนกันนะเป้มัน
ค่ะ
ทำให้ พี่เกดไม่ต้องเลือกฝั่งหรอก
อืม
สามารถตัดสินใจได้คร่าวๆว่าอ๋อถ้าพี่เกดจะเลือกฟังเนี่ยพี่เกดจะฟังใครนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วมันเกิดขึ้นแน่ๆแล้วล่ะว่าเวลาเราเห็นข่าวแบบนี้เนี่ยปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าหัวใจของเรามันทำงานไม่ปกติอ่ะ
อืม ค่ะ
คือแบบไม่ชอบเลยน่าเกลียดจังเลยน่าขยะแขยงจังเลย
อืม
สมองส่วนไหนมาคิด ดังนั้นแล้วเนี่ยสูดหายใจลึกๆนะคะอย่าปล่อยให้ความผิดปกติของคนอื่นมาสร้างความขุ่นให้กับใจเราได้นาน
ค่ะ
จะไปเปลี่ยนชั่วไปเปลี่ยนคนชั่วให้กลายเป็นคนดีมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าเปลี่ยนใจร้ายๆของตัวเราอะค่ะให้กลับมารู้สึกสบายได้มากขึ้นมันง่ายกว่าอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็กลับมานะคะบอกว่าสูดหายใจก็ดูข่าวเสพข่าวแล้วลองหามุมมองที่มันสะท้อนว่ามันจะเกิดข่าวเนี้ยมันจะเกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตเราอ๋อมันน่าจะเป็นเรื่องของการรู้จักบทบาทและหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ทำมันให้อย่างเต็มที่แล้วก็อย่าเที่ยวไปว่าใครต่อใคร
นะคะให้คุณผู้ฟังค่ะโทรมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะคะเราคุยกันในเรื่องของก่อนที่เราเนี่ยจะไปตัดสินไปว่าใครนะคะเราจะต้องพิจารณาที่ตัวเราเองด้วยนะคะคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรโทรมานะคะและในวันนี้ถ้าคุณได้เป็นสายออกอากาศเนี่ยรับไปเลยค่ะกิฟต์เซตจาก UFC Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพกดโทรศัพท์มาที่เบอร์นี้ค่ะ 022451843
We love to share.
ต้อนรับคุณผู้ฟังกันสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ฟังจะตามมานะคะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะเราพูดกันถึงเรื่องก่อนที่จะไปว่าไปติเตียนคนอื่นเนี่ยพี่เกดเราจะต้องดูความสามารถของตัวเองด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่จริงๆควรจะมานั่งพิจารณาตัวเองกันทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วเนาะคือไม่ต้องรอให้คนมาพูดว่าอุ๊ยเธอจะต้องมีนิสัยแบบนั้นแบบนี้จริงๆตัวเราเองก็สามารถที่จะเป็นไม้บรรทัดเป็นกระดาษทรายที่จะมาวัดมาตรฐานของเราได้เช่นกันนะคะขณะที่รอสายจากคุณผู้ฟังพี่เกดมีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
โอ้ของพี่เกดเนี่ยพี่เกดเองก็ฝึกตัวเป็นกบสายไม้นะคะที่มีความคมและสามารถใส่คนอื่นให้คมให้เรียบได้ด้วยนะคะก็แบบว่ายังไม่ได้อยากเป็นคนหยาบเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการขัดเกลาตัวเองนะคะพัฒนาความสามารถของตัวเองเนี่ย พี่เกดว่ามันเป็นสิ่งที่ เกิดผลกับตัวเราเองอะค่ะแล้วก็ไม่ต้องไปเที่ยวบอกใครต่อใครว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ถ้าเราทำให้เห็นเป็นให้ดูแล้วมีคนเห็นแล้วรู้สึกชื่นชมอยากเชิดชูเนี่ย เขาก็จะมาทำแบบเราเองแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรายังทำไม่ได้เป็นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไปนั่งสอนเนี่ยก็ไม่มีใครอยากฟังเราอยู่ดีเนาะแต่ง่ายก็คิดง่ายๆ
ค่ะคุณผู้ฟังมาแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเรียนสายกับคุณอะไรคะ
พรพันธ์ค่ะ
ค่ะคุณพรพันธ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณพรพันธ์มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับหัวข้อของเราในวันนี้คะ
ก็เห็นด้วยกับพี่เกดมากๆเลยค่ะ ที่ พูดถึง การกระทำของ ใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนนะคะว่า ฝ่ายหนึ่งเนี่ย มีการกระทำที่ น่าเป็นตัวอย่างน่ายกย่อง ทำเพื่อสังคม แต่อีกฝ่ายหนึ่ง เรียกเป็น A กับ B แล้วกันค่ะ
ค่ะ
A เนี่ย เอา B ก่อนดีกว่าเพราะเกริ่นถึง B ก่อน
อืม
B ก็คือทำอะไรเพื่อสังคมมาตลอดมีภาพลักษณ์ที่ดี ถึงแม้ว่าเรื่องส่วนตัวของเขาก็จะมีด่างพร้อยบ้างแต่ว่ามันไม่มีใคร perfect
อืม
แต่เราก็คือดูที่การกระทำของแต่ละคนนะคะว่า B ก็คือทำดีทำดีมาตลอดแต่คือ A เนี่ย ก็อย่างที่พี่เกดบอกก็คือชอบที่จะวิจารณ์คนอื่น ทางโซเชียลตลอด แต่ว่าการกระทำของตัวเอง นั้นไม่ได้ดีเลย และเรื่องบางอย่างที่ตัวเองเกี่ยวข้องเนี่ย ก็กำลังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายอยู่ว่าจะผิดหรือไม่
อืม
คือมันมี โค้ด ภาษาอังกฤษที่ หนูได้ ยึดถือแล้วก็ เชื่อมาตลอดอะค่ะว่า better to remain silent and be thought a fool than to speak and to remove all doubt ก็คือ ให้นิ่งเงียบเอาไว้ ถึงแม้ว่าคนอื่นเขาอาจจะคิดว่าเราโง่ แต่ว่าถ้าเราพูดออกมาในสิ่งที่มัน โง่จริงๆนั่นก็คือ เขาไม่ต้องคิดเลย ก็คือการทำของเรามันแสดงออกมาทั้งหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โหมันแซ่บมากเลยนะคะแล้วมีความแสบเบาๆด้วยเนาะก็คือไม่ต้องให้ใครมาตัดสินเลยเพราะว่าสิ่งที่เราทำมันแสดงความเป็นตัวตนของเราเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยคุณบีเนี่ย คุณเอเนี่ย
ค่ะ
ทราบไหม เพราะว่าดูการกระทำของเขานี่เขาไม่ได้รู้เลยว่าเขาผิดหรือว่าทำอะไรที่มัน โง่เขลาอยู่ทั้ง
อืม
ที่อายุก็ มากแล้ว
ค่ะก็อย่างนี้เนี่ยสังคมก็จะเป็นผู้ตัดสินแล้วเราก็สังเกตว่าสังคมส่วนใหญ่จะมีความคิดเห็นไปในทิศทางไหนนะคะในขณะที่ฝ่ายหนึ่งก็จะเปิดให้คนสามารถมาคอมเมนต์ได้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเลือกที่จะปิดคอมเมนต์ไปไหมคะคือเราก็ได้แค่คุยกันนอกรอบแต่ไม่สามารถที่จะไปเม้นเหมือนกับว่าเรียกสติอะไรแบบนี้ได้
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ดูข่าวแล้วก็ยิ้มมุมปาก
แล้วก็
อืม
ค่ะ
ยิ้มมุมปากดิฉันชอบคำนี้ นะคะพี่เกดคะเมื่อกี้จะพูดอะไรนะคะ
คือก็อย่างที่บอกค่ะว่าไม่รู้ว่าเขาจะรู้ไหมคนส่วนใหญ่นะคะไม่เคยฝึกรู้ตัวอยู่แล้วแล้วก็มักจะรู้เรื่องชาวบ้านมากกว่าเรื่องของตัวเองคราวนี้อย่างพวกเราที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันในวันนี้หรือได้ยินได้ฟังกันนะคะพี่เกดก็อยากจะให้กลับมาสะท้อนแล้วก็มองพิจารณาตัวเราเยอะๆว่าคนทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์นะคะมีชีวิตมีบทบาทมีหน้าที่นะคะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้สิทธิ์ในทางที่น่ารักและก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนที่บกพร่องกับหน้าที่ที่ตัวเองพึงทำคนอื่นเป็นอย่างไรมันไม่สำคัญแต่ตัวเราในวันนี้ เป็นคนที่ยังต้องใช้ชีวิตมีสิทธิ์มีบทบาทและหน้าที่เราทำอย่างไรเป็นเรื่องสำคัญเห็นเขาแล้วเรารู้สึกขยะแขยงเราไม่ชอบเราก็อย่าไปทำอะไรแบบนั้นกลับมาดูตัวเราว่าความฉลาดความสามารถของตัวเราเนี่ยมันเป็นไปในทางที่น่ารักสร้างสรรค์และทำให้เกิดประโยชน์กับคนในครอบครัวคนในที่ทำงานของเราขนาดไหนมีประโยชน์มากกว่าแน่ๆค่ะเนาะ
นะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลย แล้วก็ได้เป็นสายหน้าไมค์นะคะ รับ gift set จาก UFC Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่ อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพด้วย ค่ะ เดี๋ยวถือสายคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราในการรับของรางวัลนะคะ อย่าเพิ่งวางหูนะ สวัสดีค่ะ
We love to share.